สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ พาเพื่อนๆมาดูอาหารร้อยปีของเรานะครับ เพื่อนๆครับนี่ครับ โตแล้วครับ ตอนนั้นเราใช้กิ่งเล็กๆนะครับเพื่อนๆที่เราได้มา ขออนุญาตเด็ดนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์ให้จ้ะขออนุญาตดึงเลยครับกิ่งประมาณนี้เองเพื่อนๆใช่ไหม ที่เราทำคลิปที่แล้วให้เพื่อนๆดูนะครับ ผักนะครับที่กินกับต้มเลือดหมูนะโอ้เหนียวมากเดี๋ยวเราเอามีดตัดนะครับ นี่คือจินจูฉ่ายนะครับ ผักที่มีความต้องการสูงนะเพื่อนๆนะ เนาะแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายครับเพียงแค่ปักชำเอากิ่งอย่างเงี้ยปักชำนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับพิสูจน์การปักชำมาแล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนใช้ต้นอย่างนี้ปักชำนะครับกับใช้กิ่งแบบนี้ปักชำเนี่ย กิ่งแบบนี้จะเจริญเติบโตงอกงามดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ จินจูฉ่ายนะครับ พืชผักขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ปลูกพืชผักแล้วได้กินตลอดนะครับแล้วขยายพันธุ์โดยการ ตัดแล้วก็เสียบต่อยอดไปเนาะลักษณะพื้นที่ที่เขาชอบก็มีความชื้นหน่อยนะครับแล้วก็เป็นร่มรำไรนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับพาเพื่อนมาดูจินจูฉ่ายนะครับเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์กันเลยครับไปเตรียมกรรไกรมาเพื่อนนะเดี๋ยวเราเตรียมกิ่งพันธุ์กันก่อนนะครับ ตัดประมาณนี้เลยครับ จะเอาใบออกไม่บอกก็ได้นะครับเพื่อนนะนี่ครับ นี่ปลูกที่นี้เลยอันอ่อนเนี่ยสามารถผัดทานได้เลยนะครับ ของเราก็จะเอาออก เหตุที่เอาใบออกนะครับก็คือลดการคายน้ำเลยนะครับเพื่อนๆทำให้จินจูฉ่าย ติดได้เร็วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวจะเตรียมจินจูฉ่ายไปปลูกนี่เราจะเสียบลงดินเลยนะครับเพื่อนเนาะเสียบกระจายไปในสวนเราเนี่ยนะครับ จะได้พาเพื่อนๆเที่ยวชมสวนด้วยนะ นี่ครับมีกิ่งพันธุ์แล้วก็ไม่ยากเพื่อนๆ ไปเสียบกระจายตามสวนเราได้เลยครับ ก็จะเป็นอาหาร ของเรานะครับเป็นสมุนไพรนะจินจูฉ่ายสรรพคุณมากมายนะครับเป็นยาเย็นด้วยนะเพื่อนๆนะ บางสูตรบอกว่าจินจูฉ่ายต้านมะเร็งได้ด้วยแหละเพื่อนๆเนาะ สำหรับเราก็เน้นที่อาหารนะครับการทานอาหารหลากหลายเนาะ คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราโดยธรรมชาตินะครับ เพื่อนกิ่งพันธุ์ขนาดนี้ วันนี้พาเพื่อนปลูกจินจูฉ่ายเท่านี้ก่อนครับไปเลย ที่ที่เราจะปลูกนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นร่มลำไรอ่าทดลองปลูกในกระถางก่อนสักสองสามกระสองสามต้นนะครับ ถ้าเขาติดเราก็ได้ต้นพันธุ์ขยายเพิ่มแหละ นี่ครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ เรามาปลูกนะครับ ใต้ต้นตะขบนะครับตะขบชนิดนี้คือตะขบไม่มีเมล็ดนะครับ เสียบเลยครับ ตะขบชนิดนี้คือตะขบไม่มีหนามครับเพื่อน ผลไม้ครับทานได้ เพื่อนๆนะ งอมๆนะครับถึงจะกินอร่อยนะถ้าไม่งอมเนี่ยเขาจะฝาดๆหน่อยนะครับ อืมโอเคครับอันนี้ตรงนี้ ไม่ฝาดครับ อ่ะปลูกต่อปลูกต่อ นี่เราไปปลูกในโรงเพาะชำเราด้วยครับ ทางนี้คือโรงเพาะชำของเรานะครับเพื่อนๆเนาะ ก็จะเพาะไปหลายอย่างครับ อย่างทางนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวที่เกิดแล้วเราก็ไปปลูกแล้วนะครับ เพาะไม่เกิดก็อยู่นี่แหละ อยู่เป็นปุ๋ยครับเราก็เสียบไปเลย เดินดูสวนด้วยครับ แล้วก็ทำมือเบาๆครับทำมือหนักๆหน่อย เสียบต้นไม้ กระจายกระจายตามสวนไปเลยครับเนาะ ดินชื้นฝนตกดีนะครับเกิดไม่เกิดไม่รู้ที่รู้คือเราปลูกครับเพื่อนๆ เสียบใส่ในน้ำเลย มาพาเพื่อนๆมาดูครับ อันนี้เพื่อนๆ อันนี้ว่าน ดักแด้นะครับ อันนี้ต้นผักหวานนะครับผมกับพืชพี่เลี้ยงของเขานะ เดี๋ยวจะลงปลูกนะครับ ทางนี้ก็เป็น มะขามฝักใหญ่ที่เราสั่งมานะครับตอนแรกช้ำๆเลยเพื่อนๆก็เลยต้องมาแยกลงถุงใหม่นะครับ เกิดทุกต้นเป็นทุกต้นจ้าแข็งแรงดีนะครับ ก็จะมีกาแฟนะครับอันนี้ก็เป็น มะพร้าวเพื่อนๆหน้าเป็นมะพร้าวรับหลังเป็นตะโกนะครับต้นก็จะคล้ายๆกับตะโกนะครับแต่มีผลที่แตกต่างกันเนาะ นี่คือ เพื่อนๆครับทุเรียนที่เราเพาะเมล็ดครับ กินเสร็จก็โยนเมล็ดลงมาฝังๆใส่ถุงไว้ครับ อันนี้ครับน่าสงสัยน่าสนใจพอเราเจอเงาะเราก็ฝังเงาะเพื่อนๆเจอมังคุดเม็ดมังคุดเราก็ฝังเม็ดมังคุดมีโอกาสที่จะเป็นมังคุดนะครับ เพราะอะไรครับดูจากสีเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆว่าไหมใช่ลูกอ่อนมังคุดไหมครับ เจอเม็ดมังคุดเราก็ฝังเลยเพื่อนๆ ทีนี้เรามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ขยาย ลงถุงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามีเวลาเราขยายลงถุงใหญ่นะครับ ปลูกจินจูฉ่ายกันต่อครับ จะได้มีอาหารหลากหลายนะฮะหลายๆที่เนาะ จินจูฉ่ายนะครับกินกับต้มเลือดหมูอร่อยนะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆ แหนแดงที่บ้านพันไม้พอเพียงทดลองปลูกครับ แหนแดงไม่เกิดเพื่อนๆเกิดเป็นแหนเป็ดนะครับเดี๋ยวหาพันธุ์มาใส่ใหม่ มาดูครับอันนี้คือทุเรียนเพาะเมล็ดของเรานะครับอันนี้ทุเรียนซื้อถุงต้นมานะครับเพื่อนๆเราก็ขยายลงถุงที่ใหญ่ขึ้นนะครับทุเรียนเขาก็แข็งแรงขึ้นนะ อันนี้เป็นไงอ๋อช้ำอีกแล้ว คือมาเฉาล่ะ รากเหรอ ตายไปต้นหนึ่งนะครับ แห้งแล้วเพื่อน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาแข็งแรงแล้วเราค่อยลงดินนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะกระจายนะครับต้นทุเรียน ให้กระจายออกเพื่อเขาจะทำทรงพุ่มนะครับพอทรงพุ่มสวยได้ที่เดี๋ยวเราค่อยลงดินกันนะครับ ทุเรียนจ้า ส่วนอันนี้นะครับไผ่จีนเพื่อนๆ ไผ่จีนที่เราเอามา ไม่รู้จะเกิดไหมครับอันนี้ก็ช้ำแล้ว อันนี้เคี้ยวดีอยู่ครับ อ่ะ ไผ่จีนช้ำต้นนะครับเดี๋ยววันหลังนะเราจะไปตัดยอดของหน่ออ่อนนะครับเพื่อเขาแตกกิ่งในการชำไปนะครับ อันนี้ก็ไผ่หลอดครับ และนี่ที่เราภูมิใจนำเสนอมากครับเพื่อนๆอันนี้คือดินนะครับที่เราเตรียมไว้สำหรับปลูกพืชนะ นี่ครับ ต้นลานเพื่อนๆรู้จักต้นลานไหมครับ อืม ต้นลานคล้ายๆต้นปาล์มขนาดใหญ่นะครับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับเนาะและนี่คือสักครับต้นสักที่เราแยกออกจากถุงเดิมนะครับใส่ถุงใหญ่ขึ้นนะ แล้วเราก็ชำรากเขานะครับ ต้นสักนะครับก็เขาได้หลายต้นนะขยายได้หลายต้นเลยครับ โอเคครับ วันนี้พาเพื่อนๆเดินปลูกจินจูฉ่ายในสวนแล้วก็พาเพื่อนๆดูนะครับที่เพาะพันธุ์ของเราต้นไม้ของเราด้วยนะครับบ้านพันไม้พอเพียงก็ทำแบบง่ายๆนี่แหละเพื่อนๆเนาะลงดินนะครับให้เขาเจริญเติบโตไปนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ